أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีร อิบนุกะซีร นะครับพี่น้องครับในตอนที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในในอายะที่หกสิบ นะครับคือตอนที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้อะไรได้ขอนะครับขอน้ำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับอะไร ขอน้ำดื่มเนี่ยให้กับบันีอิสรออีลที่อะไรเร่ร่อนอยู่กลางทะเลทราย นะครับไม่มีน้ำดื่ม นะครับนบีมูซาก็อะไรก็ขอน้ำให้ นะครับโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสั่งให้ท่านนบีมูซาเนี่ยใช้ไม้เท้าตีไปที่หินนะครับอ้าวเรามาดูคำอธิบายของท่าน อิหม่ามอิบนุกะซีรกัน นะครับยะกูลุตะอาลาวัซกุร วัซกุรูเนียมะตีอะลัยกุมนี่มันต่อเนื่องกันมานะครับ คืออะไรเป็นอายาตที่อะไรที่พูดถึงเรื่องความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงประทานให้กับบันีอิสรออีล นะทรงประทานให้กับบันีอิสรออีล นะครับ หลายเรื่องหลายราวมากนะช่วยให้ข้ามทะเลแดงมานะครับทรงประทานให้มีอะไรนะมีอันมันวัสซัลวานะครับมีน้ำผึ้ง นะมีเขาบอกว่าอะไรคล้ายๆมันก็คืออะไรคล้ายๆเห็ดนะครับที่อะไรเป็นอาหารไว้กินนะไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ก็อะไรให้พิชิตเมืองเยรูซาเล็มได้แล้วก็ดื้ออีกแล้วก็เย้ยหยันต่อคำสั่งของอัลลอฮ์อีกนะครับแล้วก็มาหนนี้อัลลอฮ์ก็ไปวัซกูรูเนี่ยมาตีอะไรกุมจงรำลึกถึงความโปรดปรานของ ของฉันที่มีต่อพวกเจ้า อัลลอฮ์บอก นะครับ ฟีอิจาบะตีลินบียิกุมมูซาในการที่อัลลอฮ์นั้น นะในการที่ฉันนั้นได้ตอบรับคำขอดุอา ของนบีของพวกเจ้าคืออะไรคือมูซา ฮีนาอิสตัสกอนีละกุมในตอนที่เขานั้น มาขอน้ำจากฉันให้พวกท่านก็คือนบีมูซาเนี่ยขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ขออะไรขอน้ำให้ประชาชนของฉันกินหน่อย นะครับ วายไตซีรีละกุมุลมะแล้วก็ฉันก็ได้อำนวยความสะดวกโดยการให้มีน้ำให้กับพวกท่าน วะอิครอจุวะอิครอจิฮิละกุมมินฮาจาริน ยูฮมิลุมะอะกุมเสร็จแล้ว นี่คืออะไรนี่คือมุอญิซาตอันหนึ่งของนบีมูซาก็คือโดย นะครับ ให้มีน้ำเนี่ยไหลออกมาจากหินที่พวกเจ้านั้นแบกกันมานะก็คือในขบวนในขบวนการอะไรนะอพยพของบันิอิสรออีลที่เร่ร่อนไปตามที่ต่างๆในทะเลทรายเนี่ยหาเมืองไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเลยลงอาซาบให้ให้เร่ร่อนอยู่กลางทะเลทรายงั้นนั่นแหละ นะครับและบันิอิสรออีลพูดถึงปัจจุบันนี้โลกในยุคศตวรรษที่ยี่สิบนี้ บันิอิสรออีลก็ยัง ส่วนหนึ่งก็ยังไงยังเร่ร่อนอยู่ ร่อนไปประเทศนั้นทีประเทศนี้ทีอพยพไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ที นะครับก็เพราะอะไรเขาเคยเป็นคนที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เสร็จแล้วยังไงต่อ นะครับ พวกเขาก็อะไรในกองคาราวานของพวกเขาเนี่ยเขามีหินก้อนหนึ่งเนี่ยแบกมาด้วยมีหลายสายรายงานมาก นะครับนะที่อะไร อธิบายถึงเรื่องนี้ นะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยแบกหินมาด้วยก้อนหนึ่งโดยเอาเอาเอาใส่เอาใส่อะไรเอาใส่หลังสัตว์มานะมีหลายรายงานบางรายงานก็บอกว่าเป็นหลังลาบ้าง นะครับเป็นหลังอูฐบ้างอะไรบ้างอ้าวเรามาดูกัน แล้ววะตัฟจีรีอัลมาอะละกุมมินฮุ มินซินไตอัชรอไอนาลิกุลลิ ซับตินมินอัสบาติกุมไอนุนกอดอารอฟูฮานะครับแล้วก็อัลลอฮ์นั้นทรงให้มีน้ำเนี่ยมันไหลออกมาตัฟยีดเนี่ยแปลว่าระเบิดออกมา จากหินที่อะไรบันิอิสรออีลพี่น้องคิดดูหินนะหินเปล่าๆก้อนหนึ่งแบกใส่หลังลามาใส่หลังสัตว์มานะครับอยู่ๆก็อะไรนบีมูซาอัลลอฮ์ นะครับนบีมูซาขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอน้ำให้ประชาชนของฉันกินหน่อยนะครับคืออะไรหาน้ำกันไม่ได้แล้วไม่มีน้ำดื่ม นะพี่น้องคิดดูสภาพนะอยู่กลางทะเลทรายไม่มีแหล่งน้ำใดๆแต่มีหินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งแบกมาด้วย นะครับอัลลอฮ์ก็สั่งให้ใช้ ไม้เท้าของนบีมูซานั่นแหละนะครับตีไปที่หิน แล้วมันก็เกิดเป็นอะไรเป็นตาน้ำไหลออกมาทีเดียวสิบสองตาน้ำสิบสองสายนะเหมือนกับก๊อกก็ไปได้สิบสองอันมีน้ำไหลออกมาสอง สิบสองท่อพร้อมๆกันเลย นะครับเสร็จแล้วแต่ละกลุ่มบันิอิสรออีลนั้นก็มีอยู่ทั้งสิบสองก๊กนะมีอยู่สิบสองก๊กสิบสองกลุ่ม นะครับแต่ละกลุ่มก็อะไร รู้ว่าตัวเองจะต้องไปดื่มน้ำของกลุ่มตัวเองน่ะอยู่ตรงท่อไหนที่ออกมาจากหินนั่นน่ะนะครับจากรูไหนจากตาน้ำไหนที่ออกมาจากหินที่แบกมาพี่น้องหินแบกมาใส่หลังสัตว์มาไม่ได้มีไม่ใช่แท้งน้ำแต่นบีมูซาเอาไม้เท้าตีไปนะครับด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีน้ำไหลออกมาแล้วก็ทำให้คนที่เร่ร่อนอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยนะครับจำนวนพันจำนวนหมื่นเนี่ยได้อะไรมีน้ำดื่มกัน นะ โดยที่อะไร ฟากูลูมินัลมันวัสซัลวานะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรกล่าวต่อดังนั้นจงกินจงดื่มจากอะไรทั้งมันแล้วก็วัสซัลวา นะทั้งนก แล้วก็ซัลวาเอ่อทั้งอะไรอัลมันอัลมันก็คืออะไรที่มันเป็นน้ำค้างเหนียวเหนียวนะมีรสหวานที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้แล้วอายะก่อนหน้านี้วัสซัลวาก็คืออะไรนกชนิดหนึ่งที่ประทานให้มานะครับมีอาหารเขาเรียกอะไรมีอาหารคาวแล้วนะครับแล้วก็มีอะไร มีวัชรบูมินฮาซัลมาอิลลาซี อัมบะตุฮูละกุมแล้วก็จงดื่มจากน้ำไหมน้ำที่มันไหลออกมาจากหินเนี่ย นะกินกันโดยอะไรโดยไม่ต้อง ลำบากยากเย็นโดยไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องขุด นะไม่ต้องเอาอะไรเอา ขุดหาอะไรตาน้ำบาดาลอะไรที่บ้านเราแรงๆนี่เขาหากันเนี่ยไม่ต้อง นะอัลลอฮ์ให้ความสะดวกกับบันิอิสรออีล นะครับโดยที่ไม่ต้องลำบากเสร็จแล้ววะบุดุลลาซีซักคอรละกุมซาลิกและคำสั่งสุดท้ายก็เลยและก็จงอะไรจงอิบาดะห์ต่อผู้ที่ทรงประทานสิ่งเหล่านี้ให้กับพวกเจ้าก็คือให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับวะลาตะซาฟิลอัรฎิมุฟซิดีนหมายถึงอะไรวะลาตุกอบิลุนนิอัมบิลอิสยาน ฟะตุซัลลิบูฮาและก็อย่าได้ตอบแทนความโปรดปรานของอัลลอฮ์นี้ด้วยการ ทรยศ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นแล้วตอนไหนตอนเข้าเมืองเยรูซาเล็มอัลลอฮ์บอกให้เข้าเข้าไปแบบก้มหน้า เข้าแบบแบบเหมือนคนสุญูดนอบน้อมถ่อมตนพวกนี้แหงนหน้าขึ้นไปให้กล่าวขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการกล่าวอะไรฮิตตอ นะคำพูดสั้นๆหมายความว่าขออัลลอฮ์ทรงลบล้างบาปให้พวกนี้ไม่กล่าวไปกล่าวว่าฮินตอ ซึ่งแปลถึงไงแปลว่าข้าวสาลี พูดเป็นคำพูดที่ไม่มีความนี่คืออะไรคือความอิสยาน นะครับทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไม่อะไรไม่ปฏิบัติตามด้วยทรยศด้วยเย้ยหยันต่ออัลลอฮ์ด้วยอัลลอฮ์สั่งว่าอย่าได้วะลาตะซาฟิลอัรฎิมุฟซิดีนแปลว่าอะไรอย่าได้ตอบแทนเนียมัตต่างๆที่พระองค์ทรงให้ด้วยการทรยศต่อพระองค์ นะฟาตุซัลลิบูฮาเพื่อเพราะมันจะทำให้เนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยหมดลงไปอัลลอฮ์จะเอาคืนทั้งหมดนั่นแหละ นะครับนี่คืออะไรนี่คือคำอธิบายกามากอละอิบนุอับบาส เช่นเดียวกับท่านอิบนุอับบาสได้รายงานว่าวะจูอิลาบัยนะซอฮรอไนฮิม ฮะจารุน มุรับบะอุนนะครับท่านอิบนุอับบาสอธิบายถึงก้อนหินที่นบีมูซาเอาไม้เท้าตีเนี่ยท่านอิบนุอับบาสบอกว่าอะไรมันคือก้อนหินที่มันเป็นสี่เหลี่ยม นะครับที่พวกเขาเนี่ยแบกใส่หลังตัวเองมานี่บอกว่าแบกมาเองใช้คนแบกมานะครับ วะอามรมูซาอะลัยฮิสสลาม วะอุมิรมูซาอะลัยฮิสสลามฟาดารบะฮูบิอาซอฮูนบีมูซาถูกใช้ให้เอาไม้ตีนบีมูซาก็เอาไม้เนี่ยตีที่หินที่แบกกันมานี่แหละ นะครับฟัมฟะจรัตมินฮุสนาตาอัชรอไอนาอัชรตาไอนานะครับดังนั้นไอ หินนี้ก็เลยมีน้ำไหลออกมาทั้งหมด สิบสองตาน้ำนะครับฟีกุลลินานาฮิยะตินมินฮุซะลาซะอุยูน นะครับจากด้านหนึ่งเนี่ยหินสี่เหลี่ยมออกมาด้านละสาม นะครับด้านละสามท่อว่าอย่างนั้นแหละนะ น้ำออกมาสาม สามสายนะครับนะด้านหนึ่งสี่เหลี่ยมสี่สามสิบสองพอดีนะครับนี่คือคำอธิบาย อันหนึ่งจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอัน นะครับ วะลามกุลวะอาลิมะกุลูบัสตินไอนุฮาไอนะฮานะครับและก็ทุกๆกลุ่มของบันิอิสรออีลเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเองจะต้องไปรองน้ำตรงไหนมากิน นะทุกคนรู้ พวกเขาก็ดื่มกัน นะครับโดยที่อะไร ลายัตตะฮิรูนะมินมันกิลาตินอิลลาวะจดูซาลิกะมะอะฮุมบิลมะกานิลซีกานะมินฮุม บินมันซิละติลอูลานะครับเสร็จแล้วไม่ว่าเขาจะแบกไอหินก้อนนี้ไปทางไหน นะเวลาไปอยู่ที่อื่นก็คือกินกันเสร็จเรียบร้อยอิ่มหนำสำราญดีแล้วพวกนี้เดินทางต่อเพราะว่าเป็นชนเร่ร่อนไม่มีเมือง นะครับ หินนี่ก็อะไรน้ำในหินเนี่ยก็หยุดนะแต่เวลาไปพักที่ไหนก็อะไรมันก็จะมีน้ำออกมาให้กินอีก นะครับนี่คืออะไรนี่คือความมหัศจรรย์เป็นมุอญิซาตอันหนึ่งที่อัลลอฮ์ ให้กับบันีอิสรออีลนะนี่คือคำอธิบายของท่านอิบนุอับบาสว่าอะไรพวกนี้พกหินไปเหมือนพกแท้งน้ำมาแหละแต่เป็นหิน นะครับแล้วก็น้ำไม่มีวันหมดนะเอาไปตั้งที่ไหนก็มีน้ำออกมาให้พวกเขากินกันตลอดนี่คือเนี่ยมา เหมือนกับอะไรอันมันวะซัลวานะครับนกคุ้มแล้วก็อะไรแล้วก็ไอ้น้ำผึ้งหวานน้ำค้างหวานที่ลงยามเช้านะเก็บไว้กินมีรสชาติหวานเก็บไว้กินเป็นอาหารได้นะครับทั้งหมดนี้คือว่าพี่น้องลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าอยู่อย่างสงบไม่เจ็บไม่ป่วยอาหารการกินดีถามว่าจะเอาอะไรอีก นะจะเอาอะไรอีก นะครับนี่คือสิ่งที่คนยุคเราเนี่ยหากันหาอาหารดีๆอาหารที่ไม่ปนสารพิษไม่ปนเปื้อนใดๆอาหารที่ไปเป็นออร์แกนิกโอ้ยราคาแพงมากพี่น้อง นะครับ นี่อัลลอฮ์ประทานให้กับบันิอิสรออีลโดยอะไร ถึงที่มาถึงที่ไม่ต้องไปขวนขวายไม่ต้องไปหาขออย่างเดียวสิ่งที่ใช้ก็คือให้ทำสิ่งที่ใช้คืออะไรอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว นะครับบันิอิสรออีลก็เลยก็ยังไม่ยอมทำ ก็ยังดื้อดึง ก็ยังฝ่าฝืน นะครับนี่คือเรื่องราวที่อะไรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เล่าให้พวกเราฟังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วอีกรายงานหนึ่งนะครับ จากท่านอัติยะอัลอาฟีบอกว่าอะไรวะยุอิลาละฮุม ฮะจารุนมิสลุรอซุซาริยะฮมะลุอะลาอะลา อะลาซาริน ครับอันนี้อีกรายงานหนึ่งรายงานแรกตะกี้นี้จากท่านอิบนุอับบาสบอกว่าใช้คนแบกมา ส่วนรายงานนี้บอกว่าอะไรมันเป็นหินขนาดก้อนเท่าหัววัว นะเป็นหินขนาดก้อนเท่าหัววัวก็แสดงว่าไม่ได้ใหญ่เลยก้อนประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อะไร พวกบันิอิสรออีลเนี่ย แบกมานะครับเอาบรรทุกใส่หลังวัวมา ฟาอิซานะซาลูมันซิลันวะดออูฮุฟะดอรบูฮุมูซาบิอาซอเวลาไปพักที่ไหนก็ก็ยกหินเนี่ยลงมาไว้ที่พื้น แล้วก็ให้นบีมูซาเนี่ยมาเอาไม้เท้าตีเพื่อที่จะอะไรจะได้น้ำดื่ม นะครับฟันฟะจรมินฮุอิสนาตาอัชรอายนะวะอิซาซารูฮามาลูฮู นะครับแล้วก็อะไรเมื่อพวกเขาจะเดินทางต่อพวกเขาก็เอาขึ้นหลังวัวอย่างเก่า นะ ฟะฟัสตัมซะกะอัลมา น้ำก็จะหยุดไหล อัลลอฮ์พี่น้องนะถ้าสมัยนี้มีเนี่ยสบายเลยนะเราไม่ต้องซื้อน้ำดื่มขวดแล้วเป็น สิบบาทยี่สิบบาทนะนะบันิอิสรออีลเนี่ยเราให้เนี่ยมันเยอะกว่าเราอีก นะครับแต่พวกเขาก็ยังทรยศอย่างดื้อดึงพี่น้องครับเวลาของตัฟซีร อิบนุกะซีรในวันนี้หมดลงนะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.